สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ SUV สายซิ่งนะครับผม นั่นก็คือเจ้า Mazda CX-5 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นท็อปสุด XDL ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะฮะ ออปชั่นที่ใส่เข้ามาในคันนี้ต้องบอกว่าคู่แข่งเนี่ยเขินอายกันไปเลยนะครับผมมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะฮะมีในส่วนของแจ้งเตือนออกเลนนะครับผมมีในส่วนของแจ้งเตือนความเหนื่อยล้าของคนขับนะผมไฟหน้าก็เป็นระบบอัตโนมัติหลบรถคันที่สวนทางมาด้วยนะครับผมต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากในราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้เป็นรถปีโมเดล สองพันสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าภายนอกภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ มีอะไรใช้บ้าง และมันน่าสนใจยังไง ติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของภายนอกการตกแต่งและฟังก์ชันโดยรวมกันก่อนนะครับผมคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะ แค่ล้างอย่างเดียวนะฮะยังไม่ได้เก็บสีนะครับผมมีริ้วรอยบ้างก็คงไม่ว่าอะไรกันใช่ไหมนะนะมาดูด้านหน้ากันนะครับผมในส่วนของด้านหน้าเนี่ยได้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะฮะไม่ว่าในส่วนของระบบเปิดปิดอัตโนมัติ สูงต่ำอัตโนมัติหักหลบรถที่สวนทางมาให้อัตโนมัตินะผมมีอยู่ในไฟหน้าของ Mazda CX-5 รุ่นนี้นะฮะมีมาให้เลยนะผมเป็นไฟหน้าที่อัจฉริยะมาก และยังมีในส่วนของเรดาร์นะครับผมเรดาร์จะอยู่ตรงโลโก้ตรงนี้นะฮะจุดสังเกตนั่นก็คือโลโก้เขาจะเป็นแบบกระจกนะฮะเป็นเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกระจกอ่ะเออมันไม่ใช่แบบสามมิตินะถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับผมอย่าง เอ็กซ์ ดี รุ่นขับสองจะไม่มีนะจะเป็นแบบสามมิติโครเมียมนะฮะหรือว่าถ้าเป็นรุ่นเบนซินนะครับผมก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะมีคันนี้มีเรดาร์มาให้นะครับกระจังหน้าสวยงามดุดันมากขนาดใหญ่ยักษ์นะครับผมมีริ้วโครเมียมตกแต่งนะครับผมรับกับชุดไฟด้านหน้าสวยดีนะฮะด้านหน้าต้องบอกว่าโคตรสวยเลยนะครับผมและที่กันชนนะครับยังมีในส่วนของ parking sensor มาให้มี parking sensor ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะมีมาให้รอบคันเลยนะครับผมด้านหน้าสี่ตำแหน่งด้านหลังสี่ตำแหน่งนะครับเวลาถอยจอดปลอดภัยหายห่วงแน่นอนมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะการตกแต่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบสไตล์โคโดดีไซน์นะครับผมเน้นเส้นสายที่ไม่วุ่นวายอะไรมากคือเรียบๆแต่หรูหรานะฮะต้องบอกเลยว่าเรียบหรูนะครับมาครบเลยสำหรับ Mazda รุ่นนี้นะสวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยนะฮะแล้วด้านล่างยังตกแต่งด้วย สีดำด้านนะครับทำให้มันดูตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีขาวนะครับมีไฟตัดหมอกให้ตรงนี้นะฮะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ดวงไม่ใหญ่นะครับเป็นดวงเล็กๆจะดูเท่ดีนะด้านหน้าอันนี้แล้วแต่ชอบนะส่วนตัวผมแม่งโคตรสวยเลยนะฮะสวยมากเป็นรถยนต์ในฝันเลยแหละนะขับดีด้วยนะผมจะค่อยตามไปชมกันมาดูด้านข้างกันต่อนะฮะ ในส่วนของด้านข้างนะครับผมสวมใส่ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะ ล้อแม็กลายสวยมากนะครับผมเป็นลายสี two-tone นะเป็นสีเทาไม่ได้สีดำนะเป็นสีเทาเทาเข้มๆอ่ะแล้วก็ ปัดหน้าเงานะผมเป็นหน้าเงาแบบมีมิติดูสวยดีนะผมขนาด สิบเก้า นิ้วอ่ะยางที่สวมใส่อยู่ตอนนี้นะครับเป็นยาง Bridgestone Ecopia นะครับผมปี สองพันยี่สิบ ยางใหม่ด้วยนะคุณซื้อคันนี้ไปคุณไม่ต้องเปลี่ยนยางนะฮะยางใหม่นะผมยางแค่ไม่ถึงปีเลยนะ ปีของยางเขาคือปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์แรกก็คือก็ต้นปีก็หนึ่งปีพอดีหนึ่งปีพอดีนะฮะยางอายุของเขาคือหนึ่งปีถ้วนนะครับผมยางสภาพยังสวยๆอยู่เลยแล้วก็ด้านข้างการตกแต่งเนี่ยเส้นสายคุณจะเห็นว่า เส้นสายมันน้อยมากนะครับผมมีตัว อะไรนะ speed line นะครับผมเนี่ยเส้น speed line ลากมาจากด้านหน้าไปถึงด้านท้ายมันดูโค้งมนมันดูลงตัวมากนะครับผมแล้วก็ซุ้มล้อของเขาก็จะเป็นสีดำด้านเพื่อรับกับตัวกันชนด้านหน้านะฮะลากมาที่กันชนด้านหลังมันดูสวยมากนะแล้วก็ช่วงล่างของ Mazda CX-5 เนี่ยเน้นไปทางแข็งและ firm นะฮะแข็งและ firm นะถ้าเทียบเคียงกับตัว Honda CR-V Gen ห้า นะครับผม CR-V Gen ห้า จะนุ่มนวลกว่านะครับผมแต่คันนี้เนี่ยให้อารมณ์การขับขี่ที่เร้าใจกว่านะมันคนละสไตล์กันนะครับผมถ้าคุณเป็นคนขับรถเร็วรถแรงจี๊ดจ๊าดจัดจ้านนะครับผมเท้าหนัก Mazda CX-5 ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะฮะคุณมาลองขับดูได้เลยนะครับผมถัดมาด้านบนนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ในตัวมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมี keyless ให้นะครับมี keyless เอาไว้ล็อกรถนะฮะโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจเนาะส่วนด้านบนหลังคานะครับมีซันรูฟนะรุ่นนี้มีซันรูฟนะครับผมเป็นรุ่นท็อปสุดนะคุณจะได้หลังคาในส่วนของหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะฮะอ่าก็มีมาให้มีเสาอากาศทรงครีบฉลามนะครับผมแล้วก็เดินขอบกระจกด้านล่างด้วยโครเมียม ดูสวยงามดีนะฮะดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมอ่ามาดูด้านท้ายกันต่อนะฮะ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยคุณจะได้ฟังก์ชันที่เหนือกว่าไม่ใช่เหนือกว่านะฮะคุณจะได้ฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามาจากโมเดลแรกนั่นก็คือฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผมเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าดูไฮโซหรูหรามากๆนะครับผมเวลาปิดก็กดปุ่มนะฮะอ่าแบบนี้สะดวกสบายแต่ยังไม่มีในส่วนของ kick sensor นะการเตะเปิดเตะปิดยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีในส่วนของ kick sensor ตรงนี้ก็แอบเสียดายน่าจะใส่มาให้นะฮะการตกแต่งด้านท้ายก็จะมีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฟท้ายที่ดูมีมิตินะฮะดูลงตัวมากนะครับผมก็จะเป็นแบบถ้าเราขับตามหลังเหมือน เหมือนมันโกรธเราอยู่อ่ะหน้าตามันจะดุดุหน่อยนะครับผมไฟท้ายก็จะเป็นดีไซน์เท่ๆนะฮะมีสปอยเลอร์ด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีกล้องมองหลังพร้อมระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับผมแจ้งเตือนจุดบอดขณะถอยจอดนะฮะมีติดตั้งมาให้มี blind spot ด้วยผมลืมแจ้งนะฮะแจ้งเตือนมุมอับสายตาคันนี้ก็มีมาให้แจ้งเตือนออกนอกเลนมีมาให้ครบหมดเลยนะครับผมสำหรับฟังก์ชันที่ทันสมัยเนี่ยคันนี้มีมาให้ครบนะฮะมี parking sensor ด้านท้ายนะครับผมปลายท่อเป็นปลายท่อสแตนเลสแบบคู่นะ มีให้คู่เลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมปลายท่อสแตนเลสดูสวยงามนะฮะคันนี้ต้องบอกว่าดูสวยงามมันแล้วแต่ชอบนะจริงๆนะมันแล้วแต่ชอบการดีไซน์ของ Mazda นี่ก็แล้วแต่ชอบนะแต่ส่วนตัวผมนะเอ้ยมันสวยมันดูเท่มันดูสปอร์ตนะครับผมคุณผู้หญิงขับได้คุณผู้ชายก็ขับแล้วเท่นะต้องบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปนะครับรถจะเดินเดินทำไมเดินมาทางนี้นะส่วนต่อไปก็คือพื้นที่การเก็บของนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันว่าจุของได้เยอะไหมนะฮะมาดูกันเลยนะครับผม อ่า เปิดฝากระโปรงด้านท้ายขึ้นมาก็จะเจอพื้นที่การเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับผมพื้นที่การเก็บของของ Mazda CX-5 เนี่ยจะด้อยกว่าคู่แข่งนะอย่าง Honda CR-V Gen ห้า เขาจะกว้างกว่านะครับแล้วก็ตัว Nissan X-Trail เนี่ยก็จะกว้างกว่านะแต่ของ Mazda เนี่ยก็ถามว่าจุของได้เยอะไหมก็จุของได้เยอะนะแล้วเบาะเนี่ยสามารถพับได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะฮะก็จะเป็นพับแบบพับกลางอย่างเดียวก็ได้พับด้านข้างอย่างเดียวก็ได้ได้หมดเลยนะฮะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆแล้วก็วิธีการพับเบาะก็สามารถที่จะดึงสลักอยู่ทางซ้ายและทางขวานะผมดึงสลักเพื่อจะพับเบาะได้นะเนี่ยเบาะมันก็จะพับลงไปพื้นที่การเก็บของก็จะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่ามันเป็นแบบเรียบไปเลยนะอันนี้คือจุดขายนะครับจุดดีของเขาเบาะแถวที่สามใน Mazda CX-5 จะไม่มีนะจะไม่เหมือนคู่แข่งที่เขามีเบาะแถวที่สามในรถ SUV แล้วนะแต่ว่า Mazda ยังไม่ใส่มาให้นะผมตรงนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นจุดอ่อนอะไรนะคือตัวรถเนี่ยเขาออกแบบมาให้เป็นแบบห้าที่นั่งนะผมพื้นที่การขนของพื้นที่การนั่งโดยสารมันมีให้แบบว่าเหลือเฟืออยู่แล้วนะฮะก็เป็นรถ SUV สายพ่อบ้านซิ่งนะฮะสายซิ่งพ่อบ้านพ่อบ้านสายซิ่งอ่าประมาณนั้นนะครับผมส่วนของยางอะไหล่เนี่ยจะได้ยางอะไหล่ขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะฮะจะไม่ใช่ขนาดที่ที่ตัวรถใส่นะครับผมจะเป็นยางอะไหล่ขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับผมอุปกรณ์แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบหมดนะตรงนี้ถือว่าดีเลยนะฮะแล้วก็มีตัวม่านบังสัมภาระด้านท้ายมาให้อ่าแต่ตรงนี้มันต้องยึดกับด้านบนตรงนี้นะ วิธีการยึดมันก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยจับอย่างนี้แล้วก็จับยึดเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วคุณก็กดปุ่มเวลามันปิดลงมาเนี่ยไอ้ม่านเนี้ยมันก็จะบังพอดีนะฮะคุณไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรกับการดึงการแขวนให้มันมากนะครับผมก็ติดตั้งไปเลยนะฮะอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วเวลามีคนมาส่องปุ๊บ ก็จะไม่เห็นของที่เราวางอยู่นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยแล้วกันเนาะอ่ะนี่คือในส่วนของการเก็บของมาดูพื้นที่นั่งโดยสารกันต่อครับผม เรามาดูภายในนะผม CX-5 คันนี้นะฮะเลขไมล์ผมลืมบอกไปเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะครับผมแสนต้นๆนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมสภาพภายในเนี่ยต้องบอกว่าสวย เรียบร้อยสะอาดสะอ้านมากๆนะครับภายในเนี่ยในส่วนของเบาะนะครับผมเบาะเนี่ยก็จะมีรอยยับเล็กน้อยเท่านั้นเล็กนิดเดียวมองแทบไม่เห็นเลยนะสภาพนี่คือเหมือนใหม่เลยนะสภาพสวยมากเป็นเบาะหนังที่ฟองน้ำค่อนข้างนุ่มเลยนุ่มกว่าตัวก่อนหน้านี้มากๆนะฮะนุ่มกว่านะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ย ปรับองศาได้แล้วในรุ่นแรกปรับไม่ได้ในรุ่นนี้ปรับได้แล้วนะฮะปรับได้นิดเดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยคือปรับได้สุดแล้วก็ต่างกันอยู่ประมาณแค่นี้ความแตกต่างนะประมาณสองนิ้วแนวตั้งนะก็ก็ยังดีนะมันปรับได้นะรุ่นแรกปรับไม่ได้นั่งแล้วปวดหลังนะฮะอันนี้ถือว่าดีปรับได้แล้วอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ชมกันนะครับ วิธีการขึ้นลงของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยต้องบอกว่า คนตัวสูงก็ขึ้นได้นะหัวไม่ติดหรอกไอ้หลังคาเนี่ยแต่นะครับผมตัวเบาะเขาเหมือนกับขยับขึ้นมาด้านหน้าเนี่ยมันใกล้เคียงกับเสามากๆเลยเห็นไหมมันใกล้เสาตัวเสา บี อ่ะเสา บี นะมันใกล้เกินไปนะเวลาเราขึ้นมาบนรถเนี่ยขามันก็ต้องขยับขย่งแบบมันแคบอ่ะมันแคบไปหน่อยนะฮะอันนี้คือดีไซน์ของเขาก็ว่ากันไม่ได้นะครับผมถ้าคนตัวเล็กก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคนตัวใหญ่เนี่ยขาใหญ่ๆเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ต้องมานั่งขยับแข้งขยับขาเพื่อจะเอาขาลอดเข้ามานั่งด้านในนะคือมันแคบนะฮะการขึ้นลงก็ถามว่าสะดวกไหมก็ไม่ได้สะดวกอะไรหรอกแต่ว่าก็ขึ้นลงได้นะฮะก็ขึ้นลงได้แต่ถ้าคนตัวเล็กก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะอ่ะอันนี้คือในส่วนของการขึ้นลงนะฮะการนั่งโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าดีกว่ารุ่นเดิมนะดีกว่ารุ่นเดิมมากเพราะว่าในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเบาะมันนิ่มนิ่มขึ้นนะฮะมันนิ่มขึ้นแล้วก็ตัวที่รับกับแผ่นหลังเราเนี่ยมันใหญ่นะฮะมันใหญ่คุณเป็นคนตัวใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าพื้นที่ถ้าเทียบเคียงกับคู่แข่งแล้วพื้นที่เป็นยังไงพื้นที่ค่อนข้างแคบนะถ้าเทียบเทียบเคียงกับตัว CR-V กับ X-Trail เนี่ย Mazda เนี่ยค่อนข้างที่จะแคบไปหน่อยนะครับผมถ้าเป็น CR-V จะกว้างกว่านี้พื้นที่เข่าพื้นที่หัวเนี่ยมันจะมีให้เยอะกว่านี้นะคุณก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันแต่ส่วนตัวผมผมมองว่ามันออกแบบมาให้เหมาะกับสุภาพสตรีนะฮะพ่อบ้านสายซิ่งนะครับผมคนที่ชอบความหรูหราแล้วก็แอบแฝงด้วยอารมณ์สปอร์ตอะ Mazda เนี่ยมันจะตอบโจทย์นะฮะแต่ถ้าคุณต้องการความอเนกประสงค์ความ กว้างขวางสะดวกสบายเนี่ยคุณก็ต้องไปดู Honda CR-V หรือว่า Nissan X-Trail นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะแต่ส่วนตัวผมคิดอย่างนี้นะฮะอ่ะออปชันด้านท้ายมีอะไรบ้างล่ะก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับมีที่วางมือถือนะฮะแล้วก็เก๊ะใส่ของด้านในมีปลั๊ก ยู เอส บี ให้เอาไว้ชาร์จแบตสองตำแหน่งนะครับผมแรงดันไฟอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะก็ถือว่าชาร์จไวพอสมควรนะฮะแรงดันไฟค่อนข้างดีเลยคุณสามารถที่จะเสียบสายชาร์จแบตแล้วก็โทรศัพท์วางไว้ในร่องตรงกลางตรงนี้ได้นะฮะการออกแบบค่อนข้างดีเลยนะค่อนข้างดีนะแล้ววัสดุเนี่ยแน่นหนามากนะถึงจะเป็นพลาสติกสีด้านก็สีดำด้านก็จริงอะแต่ว่างานประกอบค่อนข้างแน่นนะครับผมแล้วก็มีช่องแอร์ด้านท้ายมาให้นะฮะนี่ช่องแอร์ด้านท้ายนะครับผมก็ดึงลมจากด้านหน้ามาเป่าให้ด้านหลังมันจะได้ flow นะฮะแอร์จะได้แบบหมุนเวียนในรถได้คล่องยิ่งขึ้นนั่นเองนะมีแอร์ด้านหลังให้แล้วก็มีไฟส่องสว่างเนาะด้านบนนะมีไฟส่องสว่างให้มีมือโหนมือจับอะไรให้นะครับผมสำหรับซ้ายและขวานะส่วนแผงประตูนะครับ แผงประตูเนี่ยจะเป็นบุนุ่มมาหมดเลยนะฮะเป็นงานประกอบที่ดูแน่นมากนะฮะเป็นแบบบุนุ่มเดินตะเข็บคู่มานะเดินได้คู่มาเลยดูเท่แล้วก็ตกแต่งด้วยสีแบบสแตนเลสแบบกึ่งเงากึ่งด้านอ่ะมันไม่สแตนเลสแบบเงาเงานะเนี่ยมันเป็นสแตนเลสแบบเท่ๆกึ่งเงากึ่งด้านเหมือนรถสปอร์ตอ่ะเหมือนรถฝั่งยุโรปอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยพลาสติกที่กัดลายให้มันเหมือนลายไม้นะฮะเดินตะเข็บด้วยสแตนเลสสวยงามนะดูสวยงามดีนะครับผมแล้วส่วนของฐานสวิตช์กระจกเนี่ยจะเป็นสีดำเปียโนนะเป็นสีดำเงาเออวัสดุดูแบบเฮ้ยดูพรีเมียมว่ะนุ่มเลยนุ่มทั้งบานเลยอะเนาะ ออดูดีนะฮะวัสดุดูดีมากนะครับอ่านี่คือในส่วนของการนั่งโดยสารด้านท้ายนะฮะก็ประมาณนี้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าลักษณะการนั่งก็จะประมาณนี้นะครับผมพื้นที่ศีรษะพื้นที่ขาคุณก็ดูเอาแล้วกันเนาะว่าถ้าคุณสูงเท่าผมเนี่ยพื้นที่แค่นี้โอเคไหมนะครับผมนั่งโดยสารก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะอ่าเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อครับ เรามาอยู่ส่วนของด้านหน้าแล้วนะครับผมจุดเด่นของ Mazda ก็คือด้านหน้านี่แหละนะการตกแต่งของเขาเนี่ยจะเหมือนกับเอาตัวของเอ่อโหมดการตกแต่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะการตกแต่งของรถสปอร์ตค่าย Lambo นะไอ้ช่องแอร์เนี่ยคล้ายๆกันนะ Lambo Hurricane นะครับผมมันจะคล้ายๆกันเลยนะฮะเอามาผสมผสาน mix รวมกันนะครับผมสไตล์ญี่ปุ่นนะออกมากลายเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เออมันก็แปลกดีนะฮะแต่ว่ามันก็สวยนะมันดูสวยนะมันดูลงตัวดีมัน มันจะออกแนวแบบรถครอบครัวออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับผมก็แล้วแต่ชอบนะแต่ส่วนตัวผมโคตรชอบเลยนะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยนะเรามาดูสภาพเบาะกันก่อนนะสภาพเบาะเนี่ยสภาพมันก็ต้องมีการใช้งานมาใช่ไหมมันรถมือสองวิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลนะมีรอยยับเนี่ยรอยยับคุณเห็นไหมรอยยับตรงนี้นะฮะของปีกเบาะนะด้านล่างก็จะมีแบบรอยแตกลายงานเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่าตัวตะเข็บของเบาะต่างๆเนี่ยยังตึงๆอยู่ไม่มีขาดไม่มีแบบว่าเห็นฟองน้ำด้านล่างนะเออเนี่ยถือว่าผ่านการใช้งานมาแต่ว่าก็ไม่ได้สมบุกสมบันอะไรนะครับผมก็ถือว่าดีนะถือว่าสภาพยังค่อนข้างดีอยู่แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งโดยสารด้วยนะฮะคุณสามารถที่จะปรับความลาดชันของตัวเบาะปรับสูงต่ำได้ปรับพนักพิงเดินหน้าถอยหลังได้มี memory จดจำให้ถึงสองตำแหน่งนะฮะสำหรับฝั่งคนขับนะคุณสามารถจดจำตำแหน่งได้สองตำแหน่งเลยนะแล้วก็มีที่ดันหลังให้ด้วยสำหรับท่านใดที่สรีระหลังค่อนข้างจะเว้าเวลาเรานั่งพิงอะไรเงี้ยก็สามารถปรับให้มันเข้ากับแผ่นหลังเราได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ชมมันเลยดีกว่านะฮะพูดมากเสียเวลานะครับผมอ่ะการนั่งโดยสารหรือว่าการนั่งขับขี่เนี่ยก็จะประมาณนี้นะตัวเบาะมีการออกแบบใหม่ให้แตกต่างจากโมเดลก่อนหน้านี้นะฮะออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะด้านหน้าเนี่ยตัวเบาะเนี่ยโอบกระชับกับลำตัวนะครับผมแล้วก็ตัวต้นขาของเราได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ฟองน้ำเนี่ยมีการอัปเกรดให้มันนุ่มขึ้นนะนั่งแล้วสบายขึ้นขับเดินทางไกลๆเนี่ยถามว่านั่งแล้วผ่อนคลายไหมไม่ได้ผ่อนคลายแต่ว่าเวลาเรานั่งขับหรือว่านั่งโดยสารเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่ากระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะผมเพราะว่ามันออกแบบให้แบบนั่งแล้วเร้าใจเร้าใจหน่อยนะหัวหมอนมันจะดันค่อนข้างดันหัวหน่อยนะประมาณนั้นนะครับผมเวลานั่งก็จะตื่นเต้นเร้าใจมีแบบอะไรอะกระตุ้นอารมณ์ของเราให้มันตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับผมแต่ถ้าจะหาความผ่อนคลายมันมีน้อยมากสำหรับเบาะตัวนี้นะเออเวลาเราเข้าโค้งอะไรมันก็จะโอบกระชับเรากับเราลำตัวเราดีนะครับผมประมาณนี้นะอารมณ์ประมาณนี้อ่ะเรามาดูด้านหน้านะครับผมในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นบุนุ่มมาทั้งหมดเลยนะฮะเป็นบุนุ่มเดินตะเข็บคู่มาเนี่ยคุณจะเห็นว่าการตกแต่ง การดีไซน์นะฮะจะสวยมากจะสวยแล้วก็ วัสดุที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้แบบเกรดพรีเมียมเลยนะฮะเกรดพรีเมียมเหมือนเหมือนรถฝั่งยุโรปเลยเหมือนพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่า Mercedes-Benz เลยนะฮะการตกแต่งจะดูเท่นะครับผมแล้วก็มีหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมที่เหมือนเอาแท็บเล็ตมาวางแปะเอาไว้นะฮะแต่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีนะมันก็มีระบบต่างๆให้ใช้งานมากมายไม่ว่าในส่วนของ Entertainment นะฮะการติดต่อสื่อสารอย่างบลูทูธ telephone อะไรพวกนี้ระบบนำทางการตั้งค่าที่ค่อนข้างละเอียดเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะก็สามารถที่จะตั้งค่าความสว่างตั้งค่าความปลอดภัยต่างๆระบบต่างๆคุณสามารถที่ตั้งค่าได้แล้วก็คันนี้มาพร้อมเครื่องเสียงของ Bose นะฮะเป็น Bose Surround นะฮะลำโพงมีให้สิบดอกเลยนะครับผมลำโพงสิบดอกอะคิดดูแล้วกันนะฮะของ Bose อะค่ายระดับอินเตอร์ค่ายระดับโลกอะคุณสามารถที่จะตั้งเสียงสูงเสียงเบสเสียงต่ำเสียงสมดุลต่างๆนะฮะคุณสามารถตั้งค่าได้แล้วยังมีในส่วนของ Bose Auto ไม่ใช่ดิ Bose Audio Pilot นะฮะมันคืออะไรมันก็คือเวลาเราขับขี่นะฮะเขาจะปรับโทนเสียงให้เข้ากับความเร็วของตัวรถนะฮะก็คือถ้าคุณขับรถเร็วเสียงทุกอย่างมันก็จะเข้ามาในห้องโดยสารใช่ไหมสมมุติว่าคุณขับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียงลมก็เริ่มเข้าแล้วเสียงล้อบดถนนก็เริ่มเข้ามาแล้วอะไรประมาณนั้นนะเครื่องเสียงเขาก็จะจับตรงนั้นนะฮะแล้วก็ปรับความถี่ความความดังของเสียงให้มัน balance กันนะครับผมทำให้มันจะมีความ smooth ในการฟังเพลงในการเสพสื่อ entertainment ต่างๆนะฮะตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับเขามีติดตั้งมาให้ในตัวเลยนะฮะคุณไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วนะลำโพงมีให้สิบดอกของ Bose นะฮะค่ายระดับโลกเลยนะครับผมถัดลงมาก็คือช่องใส่แผ่น ดี วี ดี เอาไว้ดูหนังนะฮะมีช่องแอร์นะครับผมที่ดีไซน์เหมือน Lamborghini นะฮะเป็นช่องแอร์ที่ดูสวยมากเป็นสแตนเลสสีกึ่งกึ่งด้านกึ่งเงานะฮะดูเท่แล้วก็ตกแต่งด้วยพลาสติกที่กัดลายเหมือนลายไม้นะครับผมเดินตะเข็บด้วยสแตนเลสดูเท่ดูสวยมากปุ่มสตาร์ทอยู่ทางฝั่งซ้ายของคนขับเนาะถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นแบบ Dual Zone นะแสดงผลแบบดิจิตอลปรับได้ค่อนข้างละเอียดมากนะแล้วก็ปุ่มไล่ฝ้าด้านหลังด้านหน้าก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะลงมาอีกนะครับผมก็เป็นช่องใส่ของมีปลั๊ก outlet ให้หนึ่งตำแหน่งนะฮะคุณสามารถที่จะเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จแบตได้นะครับผมในส่วนของด้านหน้าฐานเกียร์ของเขาก็จะเป็นสีดำเปียโนนะเป็นสีดำเงานะครับผมเลอะค่อนข้างง่ายนะแต่ก็ให้ความหรูหรานะครับผมเดินขอบด้วยสแตนเลสกึ่งดำเอ้ยไม่ใช่กึ่งดำกึ่งเงากึ่งด้านนะครับผมอ่าก็เดินขอบมาแล้วก็ด้านข้างของตรงเนี้ยคอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นหนังบุนุ่มมาเดินตะเข็บคู่มานะครับผมมันดูสวยดีเพราะว่าตรงเนี้ยหัวเข่าเราจะชอบชนใช่ไหมเวลาเรานั่งอ่ะเออถ้าคนไทยเนี่ยจะชอบนั่งแหกขาใช่ไหมหัวเข่ามันจะชนนะครับเขาก็เลยบุนุ่มตรงนี้มาให้นะทำให้เวลาเราชนเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเออไม่เจ็บอะไรมากนะครับผมมันนุ่มๆนะตรงนี้ถือว่าดีนะครับอ่ะถัดลงมานะผมจากเกียร์นะผมเกียร์ผมพูดไปยังเกียร์เป็นแบบหก speed นะฮะมี manual mode ให้นะผมสามารถ change เกียร์บวกลบได้แต่แอบเสียดายไปนิดนึงก็คือไอเกียร์ของของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันไม่มีโหมดสปอร์ตให้มันไม่เหมือนเครื่องยนต์เบนซินนะเบนซินเนี่ยเขาจะมีโหมดสปอร์ตให้ใช้งานนะฮะแต่ว่าของดีเซลเนี่ยไม่มีโดนตัดออกไปนะผมตรงนี้ผมเข้าใจว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยแรงม้ามันอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยยี่ ยี่สิบ นิวตันเมตร ซึ่งมันเยอะอยู่แล้วนะฮะเขาก็เลยไม่ได้ใส่มาให้นะพละกำลังมันเหลือเฟืออยู่แล้ว แต่เอาเข้าจริงๆนะ คือถ้าดีเซลมันมีโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะเร้าใจกว่านี้นะ ถึงคนที่ซื้อไปเขาจะไม่ได้ใช้ก็เถอะก็ใส่มาให้เถอะไม่เป็นไรหรอกนะ น่าจะใส่มาให้ตรงนี้ก็แอบเสียดายนะฮะ ถัดลงมาจากเกียร์ก็จะเป็นในส่วนของแป้นควบคุมนะฮะ แป้นควบคุมตรงนี้ก็คล้ายๆ iDrive ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ เปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับผม ก็เวลากดก็เหมือน บี เอ็ม เลยก็หมุนบิดปรับเอา หรือว่าจะใช้มือสัมผัสที่หน้าจอก็ได้นะ มันง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะ มันง่ายกว่ามากนะครับผมเนี่ยเวลาจะใช้ใช้เมนูไหนก็ใช้จิ้มจิ้มเอาก็ได้ตรงนี้มันหมุนแล้วมันก็ใช้งานลำบากนะใช้งานลำบากนะครับผมแต่เขาก็มีมาให้นะอ่าถัดถัดมาจากไอ้ปุ่มควบคุมข้างๆกันก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือนะฮะเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้โฮให้ออโต้โฮในที่นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับถ้าคุณไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยมันก็จะไม่ทำงานนะเออต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะผมเวลาคุณขับรถไปเจอไฟแดงเหยียบเบรกยังเข้าเกียร์ D อยู่นะยังเข้าเกียร์ D อยู่ขับไปเหยียบเบรกสักสามวิออโต้โฮก็จะทำงานนะผมคุณก็ปล่อยแป้นเบรกได้เลยนะฮะเวลาคุณจะออกตัวคุณก็แค่แตะคันเร่งเบาๆนะฮะออโต้โฮมันก็จะยกเลิกการทำงานมันก็จะเคลื่อนตัวไป ตรงนี้ถือว่าดีคุณไม่ต้องมานั่งคอยสลับเกียร์ N เกียร์ D บ่อยๆนะฮะมีมาให้ใช้งานมันด้วยนะครับผมตรงนี้ถือว่าดีมากนะฮะมีช่องวางแก้วน้ำวางขวดน้ำให้ตรงกลางแล้วก็ที่พักแขนเป็นบุนุ่มหุ้มหนังมานะครับผมส่วนด้านในของเก๊ะเนี่ยก็จะเป็นปลั๊กเชื่อมต่อนะเป็น ยู เอส บี สองตำแหน่ง เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ปลั๊ก outlet อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับผมก็จะมีให้เชื่อมต่ออยู่ในกล่องนี้นะฮะแล้วก็มีช่องใส่ เอส ดี card ในส่วนของระบบนำทางนะฮะถ้าคุณไม่ได้ใส่นะมันจะกลายเป็นเข็มทิศนะครับผมเนี่ยมันจะกลายเป็นเข็มทิศแบบนี้แต่ถ้าคุณใส่มันจะกลายเป็นระบบนำทาง navigation นะฮะอันนี้ผมถอดออกไปนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะส่วนของด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นตามีไฟส่องสว่างแล้วก็ที่บังแดดมีกระจกส่องทางหน้าพร้อมไฟทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะเนี่ยก็จะมีไฟให้อ่ะซ้ายขวาเลยตรงนี้ถือว่าดีมากวัสดุเป็นผ้านะครับเป็นผ้าบุนุ่มมาเฮ้ยวัสดุดีอ่ะชอบอ่ะวัสดุดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะแต่ส่วนตัวผมผมโอเคมากเลยกับคันนี้นะด้านบนก็ยังมีในส่วนของหลังหลังคาซันรูฟนะครับผมมีหลังคาซันรูฟให้ก็เวลาเปิดก็กดปุ่มจากด้านบนตรงนี้แค่ครั้งเดียวนะเป็นแบบ one touch นะครับผมกดไปแล้วมันก็จะเลื่อนสุดเลยตรงเนี้ยอ่ะสะดวกสบายมากๆคุณก็เอามือออกไป bye bye ฝรั่งฝรั่งอะไรได้นะหรือว่าเที่ยวทะเลใช่ไหมอยากรับลมเย็นๆลมลมทะเลอะไรพวกนี้ก็เอาหัวโผล่ขึ้นไปนะให้ยีราฟเลียหัวก็ได้นะได้หมดอ่ะนะประมาณนี้นะฮะอ่ะนี่คือในส่วนของหลังคานะเวลาปิดก็กดแค่ครั้งเดียวนะครับผมแต่ม่านไม่ได้ปิดตามนะม่านคุณต้องเอานิ้วเอามือเลื่อนเอานะครับไม่มีระบบไฟฟ้านะครับประมาณนี้นะเออลืมบอกหน้าปัดเรือนไมล์นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่ยังไม่ใช่หน้าจอสี ที เอฟ ที นะก็จะเป็นวัดรอบวัดความเร็วแล้วก็ส่วนวงด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะเป็น Multi Information Display ก็เวลาดูข้อมูลต่างๆก็กดจากตัว Info ตรงนี้ได้นะฮะก็กดเข้าไปกดแบบกดลงไปนะกดลงไปแบบนี้นะฮะแต่ตอนนี้เปิดประตูอยู่นะฮะมันมันมันไม่ทำงานนะก็กดลงไปได้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตสามก้านหุ้มหนังนะฮะก็มี multifunction ควบคุมเครื่องเสียงมี cruise control มีเรดาร์ cruise control ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้จากพวงมาลัยฝั่งขวานะครับผมกะระยะจากรถคันหน้าก็ปรับได้จากพวงมาลัยฝั่งขวาตรงนี้เลยนะฮะ อ่าไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติ อันนี้บอกไปแล้วที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมก็เปิดที่ออโต้ไว้เขาจะจับละอองน้ำฝนเองของเขานะฮะลำโพงมี สิบ ดอกนะบอกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Heads Up Display เอออันนี้ผมลืมแจ้งนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องดูความเร็วอยู่ตลอดเวลานะ ต้องรู้ว่าตอนนี้เราขับอยู่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขามีตรงนี้ให้นะ เป็นไฟส่องสว่างขึ้นมานะผมเป็นความเร็วนะ คุณสามารถที่จะดูได้โดยที่ไม่ต้องละสายตาจากถนนเลย คุณมองไปเนี่ยคุณเห็นเลยว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ โดยที่ไม่ต้องเหลือบตาไปมองด้านล่าง มองที่ถนนคุณก็จะเห็นความเร็วณปัจจุบันนั้นนะฮะ ตรงนี้ถือว่าดีนะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับเนาะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างและเครื่องยนต์กันต่อครับผม เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับผม เปิดฝากระโปรงขึ้นมาไม่มีโช้คให้นะเขาไม่ได้ใส่โช้คมาให้นะ เป็นไม้ค้ำนะครับผม เออ นี่ไม้ค้ำนะ ยังใช้แบบอนาล็อกอยู่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เครื่องยนต์นะ เป็นเครื่องยนต์ SKYACTIV-D เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะครับผม การขับขี่นี้ต้องบอกว่าขับขี่ได้เร้าใจมากๆนะครับผมสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะ ถ้าคุณเป็นคนขับรถเร็ว เป็นสายมุด สายซิ่ง มันตอบโจทย์นะ ช่วงล่างก็ไว้ใจได้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ all wheel drive นะฮะ ถือว่าดีมาก แล้วก็ช่วงล่างของเขาเนี่ยมีในส่วนของเอ่อตัว G Vectoring นะฮะ G Vectoring คืออะไรก็ถามอีกนะ ก็คือเป็นระบบควบคุมนะฮะ ความกำลังของรถอะเวลาเราเข้าโค้งนะ จะจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งคอยจับว่าเราเข้าโค้งเนี่ยเราใช้ความเร็วเท่าไหร่เขาจะลดทอนกำลังลงมาทำให้เวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเข้าโค้งได้แม่นยำขึ้นนะ ควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะเขามีใส่มาให้ใน Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะตรงนี้ถือว่าดีนะ เป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีมากนะครับผมอ่านี่คือในส่วนของ G Vectoring Sensor นะครับไม่รู้เขาเรียกอะไรอะ ประมาณนั้นแหละนะประมาณนั้นแหละอ่ะทีนี้โครงสร้างคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโครงสร้างค่อนข้างสวยเลยนะฮะทำไมถึงบอกว่าค่อนข้างสวยคือหนึ่งเลยอ่ะรถมันต้องเก็บสีนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปเก็บสีให้นะมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะภายนอกมันก็มีสีมีริ้วรอยนะแต่ว่าโครงสร้างซับด้านในเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะฝากระโปรงไม่เคยถอดนะฮะไม่เคยถอดเลยนะครับแก้มด้านข้างคานหน้าสภาพสวยๆเลยคันนี้นะฮะได้ไปไม่ผิดหวังนะครับผมได้ไปถือว่าโชคดีมากคันนี้เป็นรถยนต์ที่ขับดีมากๆนะครับผมเนี่ยคือในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ามาดูด้านข้างมาดูด้านข้างกันนะฮะอ่าดูด้านข้างกันต่อเลยนะเฮ้ยล็อกล็อกกดล็อกนะฮะกดปุ่มได้อ่าพกกุญแจติดตัวไว้นะเมื่อกี้ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนั่นก็คือแผงประตูคนขับเนี่ยจะมีสวิตช์ควบคุมเนี่ยนะจะมีควบคุมของกระจกมองข้างนะเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้าแต่ว่ามีแค่บานคนขับเท่านั้นที่เป็นระบบออโต้นะมีแค่บานคนขับเท่านั้นนะส่วนอีกสามบานเป็นแบบกดค้างเอาไว้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้จะมีในส่วนของการปิดระบบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วน idle stop นะฮะก็สามารถปิดได้ถ้ารำคาญนะแล้วก็แจ้งเตือนออกเลนก็ปิดได้ traction control นะก็ปิดได้นะครับผมแล้วก็ parking sensor ก็เปิดใช้งานได้จากตรงนี้นะฮะอยู่ฝั่งขวาของคนขับเนาะเมื่อกี้ผมลืมบอกนะอ่าแล้วก็ลำโพงเป็นของ Bose ก็มีโลโก้ Bose ติดมาที่ลำโพงนี้นะฮะดูสวยดีนะครับอ๋อโครงสร้างด้านข้างลืมนะฮะโครงสร้างด้านข้างนี่นะครับดึงให้ดูเลยนะฮะดึงให้ดูกันแบบสดๆเลยนะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมโครงสร้างสวยมากนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กนะฮะคุณเห็นไหมแผ่นเหล็กนะครับประกบติดกันเนี่ยมันสวยนะเนี่ยคือการประกอบจากโรงงานไม่ได้ซ่อมบำรุงไม่มีสีแลกเกอร์เยอะไม่มีสีแบบสีมันแปลกๆเพี้ยนๆนะฮะหรือว่ามันแบบเฮ้ยมันเป็นสีโป๊พ่นมาเม็ดอาร์คไม่มีนะฮะเป็นแบบเรียบไปเลยเอ้ยไม่มีนะฮะคันนี้สภาพสวยเลยนะโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยมากนะสติกเกอร์ข้างประตูยังติดอยู่เลยกลอนประตูก็ไม่เคยถอดบานพับประตูด้านหน้าด้านหลังก็ไม่เคยถอดนะเออสภาพคือดีสภาพคือดีมากนะคือดีมากถ้าใช้ภาษาแปลกๆนะสภาพสวยอ่ะ อ่านี่คือในส่วนของประตูนะก็ถ้าคุณมาดูรถนะฮะถ้าคุณมาดูรถนะให้เซลล์เขาดึงให้ดูเลยคุณมาดูเลย มาดึงดูนะฮะมาดึงดูเลยว่าเฮ้ยมันเดิมหรือเปล่ามันสวยหรือเปล่ามันยังไงพี่มันมันแตกต่างยังไงถ้ารถมันชนมามันจะเป็นยังไงถามฝ่ายขายได้นะถ้าคุณมาดูรถนะอ่านี่คือประตูบานหน้าและประตูบานท้ายนะครับนี่บานท้ายก็เหมือนกันนะเหมือนกันเลยนะครับผมมันจะมีเว้นเว้าเอาไว้เนี่ยไม่พ่นสีเนี่ยลองไปสังเกตดูทุกคันจะเป็นแบบนี้นะฮะถ้ามันเดิมๆนะแต่ถ้ามันไม่เดิมมันมีการชนมามีการซ่อมแซมตัวถังมาไอ้ที่เขาเว้าไว้เนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะอันนี้คือวิธีสังเกตของ Mazda นะง่ายๆนะครับผมอ่านี่คือแผงข้างประตูนะครับแล้วก็กระดูกงู กระดูกงูประตูขอเก็บก่อนแป๊บนึงอืมเก็บยากจังอ่ะ นี่นะฮะอึ๊บอึ๊บประมาณนี้นะโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมด้านท้ายเมื่อกี้ดูหลุมอะไหล่ไปยังยังใช่ไหม มาเปิดฝาท้ายมานะผมก็ยืนหล่อๆเท่ๆเหมือนพระเอกเกาหลีนะประมาณนั้นนะฮะดูแล้วเหรอดูแล้วนะหลุมอะไหล่ดูแล้วใช่ไหมดูแล้วโอเคปิดครับมาเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังกันครับ เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับผม Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้เนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อรหัสรุ่นเขาก็คือ XDL All Wheel Drive นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะครับผมราคานะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสิ่งที่คุณจะได้จากคันนี้นั่นก็คืออย่างแรกเลยนะโครงสร้างสวยมากนะครับโครงสร้างสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญนั่นก็คือผมจะไปเก็บงานให้นะฮะคุณไม่ได้สภาพนี้นะสภาพนี้ผมขายไม่ลงนะฮะผมต้องเก็บงานเก็บริ้วรอยเก็บสีเก็บฟิล์มให้ใหม่ทุกอย่างเก็บให้เรียบร้อยแล้วค่อยจำหน่ายนะครับผมแต่ถ้าคุณสนใจคุณก็จองไว้ก่อนนะแล้วก็ให้เวลาผมในการเก็บงานก็ได้นะครับผมอย่างที่สองนะฮะนั่นก็คือในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะผมในราคาหนึ่งล้านต้นๆนะฮะคุณได้ฟังก์ชันการใช้งานของตัวท็อปๆที่ล้านปลายๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรดาร์ cruise control แจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนความเหนื่อยล้าคนขับ Blind Spot อาร์ ซี ที เอ นะฮะ มีมาให้หมดนะครับผม คันนี้เนี่ยให้ออปชันมาจัดเต็มมาก แต่ Adaptive Cruise Control ของเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ จะไม่ได้ถึงจุดหยุดนิ่งนะ ไม่มี Stop and Go นะฮะ ถ้าเป็นในโมเดลต่างประเทศนะ เขาจะมี Stop and Go ให้ แล้วก็ทำงานถึงจุดหยุดนิ่ง แต่พอมาประเทศไทยไม่รู้ทำไมตัดออกเหมือนกันนะ อันนี้ก็แอบสงสัยเหมือนกันนะ เออ แล้วก็ระบบไฟหน้าที่อัจฉริยะมาก ๆ เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ การตกแต่งดูสวยงามลงตัวดูสปอร์ตเข้ากับวัยรุ่นสุภาพสตรีก็ขับได้นะ เพราะว่าคันนี้มีการปรับเปลี่ยนระบบในส่วนของเบรกนะฮะทำให้มันนุ่มขึ้น นุ่มเท้าขึ้นไม่ต่อต้านเท้าเราเวลาเหยียบเบรกในโมเดลก่อนหน้านี้ถ้าคุณได้ขับนะเหยียบเบรกไปมันจะแข็งๆนะฮะมันจะไม่เหมาะกับสุภาพสตรีแต่คันนี้เขาปรับมาให้แล้วสุภาพสตรีขับได้สุภาพบุรุษขับดีนะฮะแล้วหล่อด้วยนะครับผมอ่ะก็คันนี้เนี่ยก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันถ้าสนใจก็โทรมาได้นะที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับหรือจะมาทดลองขับก่อนก็ได้นะที่โชว์รูมห้างสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะฮะใกล้ บี ที เอส บางหว่านะครับเดินทางสะดวกสบายนะครับผมวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับติดตามคลิปใหม่นะผมจะได้มีแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดเนาะวันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ